แต่แม่เขาได้ปกติ
สวัสดีครับผม FC ท่านครับเนาะก็วันนี้มีข่าวดีสำหรับเรื่องอะไรนะคนนี้
ค่ะลูกค้าให้ติดตามเงินกำพร้าบำนาญกำพร้าค่ะ
ก็คือลูก
ค่ะยังศึกษาอยู่
นะครับ แล้วสามีพ่อเป็นคนประเทศไหน
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์แล้วพ่อของเขาเสียชีวิตไป
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยลูกก็ตามเงินว่าจะได้เงินค่าเลี้ยงดูบุตรเพราะว่าเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกน้องเขา
ค่ะ
นะครับขออนุญาตโทรหาเนาะ โอเค พี่ขอไมโครโฟนหน่อยครับ เช็คไมค์ด้วยครับผมเป็นไงบ้าง วันนี้งานเยอะนะขอโทษนะ FC เนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมานะครับผมมา วันนี้งานเยอะนะขอโทษนะ FC เนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับผม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดเจนเนาะเสียงน้องมาไหม
ชัดเจนค่ะ
โอเคชัดเจนครับ
ได้ยินชัดเจนไหมคะโอเคค่ะ
ได้ชัดเจนอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยให้ลุงทำงานอะไรของหนู ที่หนูจ้างลุงมาเรื่องอะไร
ค่ะ Orphan Pension ค่ะ ก็คือใช่ค่ะเพราะว่าพ่อบุญธรรมหนูเป็นชาวสวิสซึ่งเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีก่อนค่ะ
pension ครับผม
แล้วตอนนั้นหนูก็ จ้างคนใช้ให้เอา Widow's Pension แล้วก็ Orphan Pension ก็คือทั้งของหนูแล้วก็ของคุณแม่ค่ะ
หนูเป็นลูกบุญธรรมที่พ่อเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์รับรองเป็นบุตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมแล้วหนูขออะไรของหนู
ใช่ค่ะ หนูขอออกใช่ค่ะใช่ค่ะ
เงิน ค่าเลี้ยงดู ลูกการเรียนต่อใช่ไหมครับผม
ใช่ซึ่งจะให้จนถึงหนูอายุ25ปีค่ะ
จนหนูเรียนจบครับ
ค่ะใช่ใช่จนหนูเรียนจบ
โอเค วันนี้เรามีข่าวดีให้นะครับเนาะก็คือวันนี้นะทางเจนีวานะครับได้โทรมาหาทางน้องซาร่าและบอกว่าหนูได้รับสิทธิ์นี้แล้วครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะครับก็น้องซาร่าลูกสาวผมที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็วันนี้ได้โทรทางของทางหน่วยงาน ของทางเจนีวาอาฮาฟาว AHV นะครับได้โทรมาหาลูกสาวผมบอกว่านะครับผม หนูอ่ะได้มีสิทธิ์ที่ได้รับเงินเกี่ยวกับการเรียนต่อที่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะส่งให้หนู
ค่ะ
ในเลขที่บัญชีของหนูนะ
ค่ะ
แล้วก็ทางลุงเนี่ยก็ขอใบเอกสารไปแล้วว่าจะได้เดือนเท่าไหร่เราขอไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้รับแล้วหรือยัง
ได้รับแล้วค่ะ
ได้รับแล้วใช่ไหมหนูได้รับเดือนประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะ ประมาณจริงๆเข้าบัญชีคุณแม่หนูก็เลยแบบไม่ได้เข้าไป จัดการโดยตรงแต่ว่าเท่าที่ทราบคือประมาณเดือนละ30,000 บาทค่ะ
30,000 บาทของหนูที่ได้รับใช่ไหมครับผมตอนนี้
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ25,000 ถึง 30,000 บาท
แล้วแต่ค่าเงินการแลกเปลี่ยนของเงินด้วย
ไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับเรทเงินใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้หนูได้เงินแล้วเป็นไงบ้างตอนแรกมาใช้บริการบริษัทคนชัยกี่เดือนครับที่ได้รับตัวนี้กำลังเราทำงานกี่เดือนกัน
ค่ะ โหครั้งแรกเลยตั้งแต่ Widow Pension ของคุณแม่ก็เดือนเดียวเองค่ะ
อ่า ใช่ไหม
ใช่ในส่วนของหนูก็เดือนเดียวเหมือนกันตอนนั้นส่วนรอบนี้ก็
เดือนเดียวเหมือนกันสวิตเซอร์แลนด์จะเร็วเนาะ
เร็วมากค่ะ
เยอรมันช้า เยอรมันช้านะครับตอนนี้
<chuckles> ค่ะ
หนูได้เรียนสิทธิ์นี้เดี๋ยวทุก6 เดือนหรือทุก1
ค่ะ
ปีเขาจะมีเอกสารมาหาให้แล้วทางนั้นลุงจะจัดการให้ต่อก็ได้เงินมีการรับรองจากทางโรงเรียนเอ่ยว่าหนูมีสิทธิ์ได้เงินตัวนี้นะครับต้องใช้เอกสารของทางโรงเรียนว่าหนูมีสิทธิ์ได้เงินค่าเลี้ยงดูบุตรของพ่อของหนูโอเคไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ได้ค่ะ
แต่เงินนี้นะไม่ใช่ไปเที่ยวนะลุงบอกไปก่อนนะเงินนี้เป็นค่าเลี้ยงดูเข้าใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ในการเรียนหนังสือไม่ใช่เอาเงินนี้ไปเที่ยวซื้อมือถือไม่เอานะ
ค่ะเอาไปเรียนค่ะ
เอาไปเรียน
ค่ะ
จ้างมาแล้วเราทำงานเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยก็ขอขอบคุณลูกสาวผมและทีมงานทุกคนนะครับที่ช่วยกัน
ค่ะ
ทำงานอยู่นี้จบรู้เรื่องไปได้ดีแล้วก็ได้ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้เยอะนะมากกว่าคนทำงานที่ประเทศไทยนะ
ค่ะ
บางคนได้เงินเดือนหมื่นกว่า 20,000 เองนะหนูได้เกือบ 30,000 นะ
ขอบคุณทางคุณชัยและทีมงานอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
แต่ลุงก็ต้องเตือนว่าไม่ใช่หนูมีเงินเดือนทุกเดือนแล้วหนูจะไปซื้อมือถือไอโฟนซื้อนู่นซื้อได้ไม่เอานะเงินเก็บไว้เพราะหนูต้องจำว่าไอ้เงินเนี้ยได้ทุกเดือนน่ะเป็นเงินของหนูและหนูเก็บไว้เพื่อเป็นอะไรค่าเทอมค่าพักค่าอะไรต่างตอนนี้หนูเรียนอะไรครับ
ไม่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ หนูเรียนที่เรียนคณะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรียนนิติศาสตร์ค่ะ
โอเคนะตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่ใช่ว่าเอาเงินนี้ไปเพื่ออนาคตตัวเองถ้าหนูมีปัญหาถ้าเอกสารหรือเงินเนี่ยไม่เข้าก็บอกลุงแล้วกันจากนั้นลุงจะติดต่อทางหน่วยข้าราชการให้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม
ได้เลยค่ะ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยเมื่อ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรบอกนะครับจะมีเอกสารมาหาเราแล้วก็หนูต้องรับรองตัวตนของหนูด้วย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีชีวิตอยู่แล้วก็
ค่ะ
มีใบรับรองของทางโรงเรียนว่าหนูเรียนหนังสืออยู่อันนี้เขาจะมีการตรวจสอบนะครับผม
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
ยินดี ดีใจนะว่าช่วยเด็กคนไทยนะได้รับเงิน
ค่ะ
25,000 ถึง 30,000 ดีใจครับผมดีใจ
ค่ะ
ในจุดนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับผมเป็นไงครับอธิบายให้ฟังว่าทางบริษัทคุณชัยไทยประราชทำงานเป็นไงบ้างครับ อยากให้ FC ได้ฟังครับ
ทำงาน ได้ค่ะก็ทางบริษัทคุณชัยทำงานด้วยความรวดเร็วแล้วก็แบบมีอะไรก็ติดต่อมาตลอดเลยค่ะแบบ ไม่เคยแบบว่าทำให้หนูรู้สึกว่าแบบโอเคพอหนูเจอปัญหาหนูก็รู้สึกแล้วแหละว่ามันก็เริ่มมืดมนแล้วหนูไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแต่แบบบริษัทคุณชัยเหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์มากที่แบบว่าช่วยให้หนูแบบสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยความแบบรวดเร็วแล้วก็แบบ ติดตามตลอดเลยค่ะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เราติดตามงานของเราตลอดเวลาเราพยายามที่ช่วยเหลือคนไทยถ้าพูดความจริงนะทางบริษัทเราช่วยเหลือตลอดเวลาแต่ถ้ามาพูดความเท็จนะเราไม่เอาเลยนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะหญิงไทยบางคนเนี่ยมาให้เราช่วยเหลือบางคนพูดความเท็จเราช่วยอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องพูดความจริงอย่างเดียว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็แสดงความดีกับหนูด้วยนะแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีสำหรับแม่นะพ่อเนี่ยเข้าไปแล้วแต่หนูยังได้เงินค่าเลี้ยงดูอันนี้กฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าหนูเป็นลูกเรียนหนังสืออยู่มีสิทธิ์ได้เงินตัวนี้นะครับผมประมาณนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณชัย
โอเคไหมมีอะไรฝากให้ FC ไหม FC ฟังกันอยู่เนี่ยมีอะไรฝากไหม
จะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดค่ะ ก็ คุณก็สามารถมาคุยกับทางคุณชัยไทยเวลตุงได้เสมอค่ะรับรองว่า ปัญหาจะถูกแก้ไขได้อย่างดีแล้วก็แบบเป็นธรรมทุกอย่างจริงๆค่ะ
ครับผมลุงดุไหม
ค่ะ
ลุงเป็นคนดุไหมบางคนบอกว่าคุณชัยดุ
หนูว่าใจดีนะคะ
เอาอีกแล้วใจดี ลอง
<laughs> ค่ะก็
แต่ปากเหมือน power ดุหน่อยใช่ไหม
<chuckles>
ถูกต้องไหม
ถ้าแบบไม่พูดความจริงหรือว่าแบบถ้าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะดุหน่อยค่ะแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงทุกอย่างหนูว่าก็ไม่ดุค่ะ
นั่นแหละก็ให้ความจริงใจนะทุกอย่างเพราะว่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ต้องเข้าใจลุงอ่ะลุงทำงานอ่ะก็บางครั้งก็โดนผู้หญิงไทยโกหกก็เยอะก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่เราต้องการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ความจริงจากลูกค้าของเราเมื่อได้ความจริงเราสามารถเดินเรื่องต่อได้ แต่ถ้ามาโกหกเท็จเนี่ยเหมือนหนูจบแล้วแม่
ค่ะ
happy ใช่ไหมแม่มีความสุขใช่ไหม
ค่ะ มีความสุขค่ะช่วงก่อนหน้านี้เครียดเลย
เครียดเลยตอนนี้มาเจอบริษัทลุงก็ดีใจ
ค่ะ ดีใจมากค่ะ
นะครับตั้งใจเรียนนะครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะคุณชัย
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
เป็นไงบ้างรู้ล่วงมาได้ดีกับเด็ก
ค่ะก็ตอนคือก่อนหน้านี้ค่ะก็คือน้องกับคุณแม่ให้ทางบริษัทอะค่ะ
อืม อืม
ช่วยในเรื่องของเงินบำนาญแม่ม่ายแล้วก็เงินบำนาญกำพร้า
อืม แต่เรามาดูว่าเด็กมันสามารถที่ได้เงินตัวนี้ด้วยตอนแรกน้องเขาไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมบอกว่าเฮ้ยไม่ได้หนูก็ต้องได้จุดนี้ด้วยคือเงินเขารับหนูเป็นลูกบุญธรรมแล้วมันมีสัญญามีเอกสารทุกอย่างในทางสถานทูตแล้วหนูมีสิทธิ์ได้เงินตัวนี้ตอนแรกน้องก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับว่าเฮ้ยน่าจะได้เงินแม่ม่ายจากแม่คนเดียวกลับกลายว่านะครับทางบริษัทเราเดินเรื่องให้น้องเขาได้เงินนะครับผมตอนนี้น้องอายุประมาณ20แล้ว
วัน20กว่าอยู่ปีสี่ละ
20นะครับผม นะแล้วก็ให้เขาเรียนจนจบนะครับเพราะชั้นทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีเงินกองทุนสำหรับช่วยเหลือในการเรียนให้ด้วยในจุดนี้
ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็น้องเขาก็ได้มาตลอดแล้วบังเอิญเดือนนี้อะค่ะจริงๆเงินมันจะต้องเข้าประมาณช่วงต้นเดือนแต่ปรากฏว่ามีปัญหาเดือนนี้อะค่ะเงินไม่เข้าก็เลยติดต่อมาทางเราให้ช่วยติดตามแล้วทางเราก็แจ้งไปยังทีมงานต่างประเทศนะคะก็แจ้งไปยังน้องพลอยน้องพลอยก็ทำเรื่องส่งทั้งอีเมลติดตามทั้ง
อืม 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 ครับ จดหมายโทรคุยต่างๆ
จดหมายแล้วก็โทรคุยค่ะจนน้องเขาก็ตอนเดือนนี้ค่ะที่น้องเขาไม่ได้รับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะบางครั้งมันมีการ stop เงินต่างๆเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรถ้าเงินไม่เข้าของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันหรือประเทศอื่นถามเราก่อนเมื่อถามปุ๊บอะเรามีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศที่จะช่วยเหลือคุณได้อันนี้สามารถทำได้เลย นะครับไม่ใช่ว่าคุณบอกเฮ้ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาบางครั้งเอกสารไม่ครบบางครั้งเราต้องจี้ต้องตามนิดนึงว่าทำไมเงินไม่ไหม้หรือเงินค่าเลี้ยงดูบุตรทำไมไม่มาหาเพราะอะไรอันนี้เราสามารถที่จะตามให้ได้เรามีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมเนาะไม่ใช่ไปตามเองแล้วไม่มีทีมงานอยู่นั่นมันก็ยากนะบางคนไปทำเงินไม่มาเองผลจะท้าย
อืม ค่ะ
7-8 เดือนเงินไม่เข้าเราแล้วถามว่าคุณชัยมาช้าพอเราบอกมาจ้างเราทำครั้งกลับกลายว่าเอกสารขาด2ฉบับก็ไม่ได้รับเงิน
อืม ค่ะ
อ่ะก็แนะนำว่าให้มาติดต่อทางบริษัทคุณชัยไทยบราชคุณดีกว่า
ค่ะ
เคสนี้ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยที่ได้เงิน
ค่ะ
ค่าเลี้ยงดูค่าเรียนหนังสือแล้วครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงครับ FC ท่านครับก็มีปัญหาอะไรสามารถโทรมาหา061นะครับ46341 6165นะหรือช่องทางของช่องทาง Facebook ของผมได้ติดต่อช่องทาง Facebook มีเบอร์โทรศัพท์มี LINE ID ของบริษัทไทยปลาตุงนะแอดไทยปลาตุงมาก็ได้นะครับอันนี้ก็คือข่าวสารดีๆนะดีใจด้วยครับที่น้องเขาได้รับเงินเรียบร้อยนะครับขอขอบคุณอย่างสูงครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
เจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณ FC นะเจ้าตีฮับชมฮับฟังนะเจ้าจะได้ถ้ามีปัญหาในส่วนของสามีเสียชีวิตนะเจ้า สามีต่างประชาวต่างชาตินะเจ้าที่
ครับ
เสียชีวิตนะเจ้าจะได้ก็ช่วยจะได้ก็สามารถมาปรึกษาบริษัทคุณชัยได้เจ้าฮือติดตามเงินบำนาญฮือได้นะเจ้ารวมถึงลูกนะเจ้าตี ป่อเสียชีวิตนะเจ้าก็สามารถฮือทางคุณชัยนะเจ้าทำเรื่องเกี่ยวกับเงินบำนาญกำพร้าได้นะเจ้าจะได้ก็ติดต่อมานะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับผม